ว่าอะไรขามาวังนี่วังเกิดหรือใช่ไหมไอ้ยาน้ําตาจะไหลให้ไร่หรือคงเดียวที่จำมาเกิดว่าได้แม่งสิจุขนาดเมียในไส้มันยังจะไม่ไล่ว่าเกิดวังไหนเมียเชี้ยห์เลยข้าทิ้งได้แล้วมาส่งแก้วแฮปปี้เบิร์กเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอทองเลขขอเพลงขอโชคอวดแทกระแทกแรงไปหน่อยไอ้ให้ไปเป็นไรเดี๋ยวอัวเรียกประกันมาเค็มนี่นี่ตีหลงไม่จบไม่จบอีเด้อมาเช็คตัวได้เว้ยไอ้ยาสวยมากมาก

เฮ้ยมึงเข้ามาทำเพี้ยไรอ่ะไม่ทีบหน้าก็ดีเลยเฮี้ยที่มึงจงไปเยี่ยมเมียกูติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ชา e l Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆให้ท่านได้ดูกันครับ